เดี๋ยวมาลองดู ว่าจะโดนเปล่า อุ้ย กัดครับตะลุด อุ้ย โดนครับแล้วนะ โดนแล้วน่าจะเป็นสนากยักษ์ครับทุกคน อุ้ยลิ้นมากตัวนี้ อุ้ย สนากใหญ่จริงๆด้วยนะ โอ้โหดูดิ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากครับดูดิ ส้มทองเลยนะ โอ้ยมาอีกแล้ว ค่อนข้างโดดหน่อย โหไม้แรกเลยครับทุกคน โอ้ยอ้วนตึ๊บเลยครับตัวนี้